ทุกคนคั่วกลิ้งมา ใส่สตอค่ะ มื้อเช้ากันนะคะ ต้นหอม ใครเคยกินมั่งไอ้นี้ เขาเรียกอะไรนะ ต้นหอมญี่ปุ่น
ต้นหอมญี่ปุ่น
ไปได้มาสองต้นค่ะ ครั้งแรกอยากจะลองชิมดู มา เห็นเขาบอกว่าอร่อย ลอง ไม่ลองไม่รู้ อืม มัน หวานหวาน ออกฉุนๆเหมือนหอมไทยก็ อร่อยดีค่ะ ได้ได้ ได้อยู่ โอ้โหคั่วกลิ้งผ่าน